สวัสดีครับท่านผู้ชม มีเสียงไหมครับ มีเสียงไหมครับ ตอนนี้ได้ยินไหมครับ ได้ยิน ได้ยินไหมครับ มันจะเหมือนจะได้ยินแล้วนะ ได้ยิน โอเค ได้ยินแล้ว ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผม เสียงมายัง ดูก่อนเพื่อความชัวร์ครับผม เสียงไม่น่ามานะ เดี๋ยวไปปรับปุ่มเสียงแป๊บหนึ่งผม ข้อความ เดี๋ยวลองโทรให้ดูไหม แต่ว่าน่าจะแน่จริงๆแหละ คุณได้พิมพ์ข้อความมาว่า ขีศูนย์สองสี่หกอะไร อะไร อะไร อะไรเนี่ย เอ็ดดี้การ์ด คุณได้พิมพ์ข้อความแบบว่า สี่สองหก ขำมาก คุณแนทก็ไม่โทรบอใบไม้ ลบ ลบ <laughs> ก็ ก็ ก็บอกเขาไปแค่นี้แหละ บอกเขาว่า <laughs> น่าขำมากเลยแหละ <laughs> ก็วันนี้บ๊ายบาย